อะไรครับก็ต้องขอกรา สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมโอ้โหคลิปนี้ดูดิ เห็นไหมเห็นอะไรไหมทุกคนเมสซี่110โคตรเก่งโคตรเท่โคตรอันตรายนะครับผมร่างวัยหนุ่มนะวัยหนุ่มที่แบบจี๊ดจ๊าดผมยาวจัดๆอะไอหนุ่มหน้าอ่อนนะครับผมโอ้โหเปิดต้นปี69มานี่ คือพี่โคก็เอาตัวดีมาอีกแล้วอ่ะถัดจากซาลาตันก็เป็น Lionel Messi นะครับผมโอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน เมสซี่ร่างนี้นะครับผมก็สูง170ก็สูงประมาณนี้หมดแล้วเนาะสูง170นะครับผมอายุ19ปีถือว่าหนุ่มจัดๆในหน้าแบบหนุ่มเกินนะ ร่างนี้นะครับ Playing Style เป็น Playmaker นะโอ้โหตัวสร้างสรรค์เกม Overall โดยรวมนะครับผมเป็น110โคตรตึงอ่ะสูงที่สุดในเกมแล้วอ่ะเป็นตัวที่2นะครับที่ว่า eFootball เขาเปิด ออกมาให้เปิดนะร่างแรกจะเป็น ซาลาตัน ร่าง2จะเป็น เมสซี่นะร่าง3ขอให้เป็นโรนัลโดนะ <laughs> ถ้าพี่โคฟังอยู่ขอแบบพี่โดนะพี่โดมานะเมสซี่มาแล้วก็ต้องพี่โดต่อนะครับ เรามาดูค่าพลังกันต่อเลยนะครับผมค่าพลังเกมรุก92นะครับเลี้ยงบอลครองบอลนะฮะโอ้โหจี๊ดจ๊าดจัดๆแล้วก็บวกกับ skill สุดพิเศษที่เขาให้มา2 skill นะฮะคือ momentum dribbling แล้วก็ blitz curler นะ เลี้ยงบอลติดเท้าจัดอะ ส่งบอลสั้นส่งบอลยาวก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับผมไม่ทิ้งหายไปไหนจบสกอร์89แต่ผมลองเล่นจริงละดีจริงดีจัดปั่นแบบ blitz curler โคตรสนุกอะขนาดลูกโค้ง90นะ ปั่นดีจัดเดี๋ยวหาว่าอวยปั่นดีกว่าซ้อนอีก <laughs> speed นะครับผม speed 99 speed ต้น100นี่มันจรวดทางเรียบชัดๆปะโท kicking power 93นะครับผมความแข็ง74ถือว่าดีนะถือว่าแข็งนะแล้วบวกกับความไวแบบ คือใครจับเสื้อก็ไม่ทันอะวิ่งเร็วจัดอะจี๊ดจี๊ดอะ ส่วน balance ที่ให้มานะครับผม98ดีจะจัดนะครับแล้วก็ stamina 90นะก็ยืนได้ยาวๆอ่ะ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดก็จะเป็นขวา5ซ้าย4นะครับเป็น high นะ ถือว่าโอเค ส่วน booster ที่เขาให้มาติดตัวนะครับบวก5นะครับผมเป็น ball clearing นะครับก็จะบวกเกี่ยวกับ dribbling transition speed แล้วก็ balance นะฮะบวกเยอะจัดบวก5แล้วก็ booster อันที่2ที่ผมเพิ่มเข้ามาจะเป็น off the ball นะจะบวกเกี่ยวกับเกมรุก speed แล้วก็ speed ต้นนะครับบวกกับ stamina อีก ส่วน skill ที่เขาให้มาก็ครบเครื่องอยู่นะ double touch sole control momentum dribbling อันที่คิดดูเอา long range curler ปั่นโค้งๆอ่ะ blitz curler โอ้โห คือครบนะผมว่า skill เขาครบหมดนะถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มฟิปแฟบเป็น special double touch ก็ได้นะหรือว่าพวก skill ยิงนิดๆหน่อยๆนะ long range shooting ก็มีให้นะครับผม first time shot one touch pass through passing fighting spirit อะก็มานะแต่ skill ที่ผมเพิ่มยังไม่ได้เพิ่มนะผมยังไม่ได้เพิ่มอะไรผมว่าเดิมๆที่เขาให้มาคือดีนะครบเครื่องนะถือว่าดีแต่ใส่ heading ให้หน่อยก็โอเค แบบเน้นลูกโหม่งอะลูกโหม่ง โอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าเมสซี่ร่างวัยหนุ่ม 110 เนี่ยมันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะครับผมเปิดเดิมต้นปีมาไปเราไปดูกันเลยดีกว่ามาครับทุกคนเราก็เจอห้องไปที่เรียบร้อยนะเฮ้ยแฟงรายกาดยืนเก๊กท่าเลยว่ะสงสัยน่าจะแน่นนะฝั่งนู้นโอ้โห หลังห้ามบ้าไปแล้วนะฮะ แน่นอะนี่เชลบาดินี่ร่างไหนวะเนี่ยร่างใหม่ปะ เหมือนจะเป็นร่างใหม่ปะ ร่างไหนวะเนี่ย106น่าจะ booster เดียวอยู่ปะวะไม่แน่ใจนะครับผมโหแต่ฝั่งนู้นคือแบบ หลังแน่นจัดนะหลังแน่นจัด แล้วแน่นแบบแน่นปึ๊กเลยนะไม่ใช่แน่นธรรมดาแน่นปึ๊กเลยอะ เมสซี่เราจะเลี้ยงผ่านได้ปะวะโอ้โหหลังแน่นเกิน มาพี่เมสซี่พี่เมสซี่ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า Lionel Messi 110 ตำนานที่แบบ ยังมีลมหายใจและยังค้าแข้งอยู่จะพาเราได้รับชัยชนะหรือไม่นะฮะ โอ้โห แต่ทีมตรงข้ามนี่ก็เล่นผมเกินคือแบบ มันจะแข่งไปถึงไหนอ่ะ มาครับผม
Damas y caballeros, bienvenidos a una nueva jornada de la Liga.
แต่โลโก้เขาเท่นี่นะ โลโก้เขาเป็นเสือนะ
Como siempre es un placer enorme contar con su compañía al otro lado de la pantalla.
ไม่ธรรมดาว่ะ ไม่ธรรมดา
Como pueden ver, tenemos un escenario perfecto para este encuentro, uno de los más esperados de la semana, tanto para los seguidores de los dos equipos como para los amantes del fútbol.
มา ครับเริ่ม เกมกัน ฝั่งผมเป็นฝั่งที่เคลียร์ก่อนนะครับ สตีฟ
No se muevan de ahí, amigos, que tenemos 90 minutos de pura emoción.
เจอราร์ดจ่ายมา ซาลาตันเอ้ยซาลาตันความแข่งเขา เม สซี่
Es realmente impresionante este estadio, te roba el aliento.
รายการ ผมว่าผมโดน marking แล้วว่ะ marking แล้วว่ะ
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
marking แล้วว่ะเฮ้ยเมสซี่เป็น ไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหจังหวะแรกได้โชว์แล้วนะฮะเท่ๆเลย เท่ๆเลย แต่เมื่อกี้มัน lag ไปหน่อยมัน lag ไปหน่อย เฮ้ยเจอรา ร์ด
No fue bueno el centro.
เอ
Creo que se apuró.
อเกือบพลาดเกือบ พลาด เกือบพลาด เจอราร์ด โอเค จ่ายมาเมสซี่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 
La tiene Ibrahimovic. Ahí lo tienen al héroe, al goleador, al genio eterno,
ดึงบอลหน่อย ดึงบอลแล้วก็ให้ เมสซี่ เมสซี่เมสซี่เมสซี่จ่ายแรงไปเหรอ
al mismísimo señor fútbol,
จ่ายแรงไปหน่อยนะจ่ายแรงไปหน่อยเธอเนี่ย
Lionel Messi.
Un futbolista que ha hecho y sigue haciendo historia.
ดำ
Es muy difícil dimensionar sus logros y las cifras que alcanzó
จะ เล่นลิงชิงบอลได้ไงเนี่ยว่าแล้วลิงชิงบอลมาแล้วฮะ
prácticamente en todas las temporadas.
เล่นกันแค่นี้แหละต่อบอลกันเนียนจัด
Messi puso la vara demasiado alta y a veces da la sensación
ปึ๊บติดไปก่อนเวียร่า
de que solo él la puede superar.
มาผมก็ทำได้ นี่
Coincido, Diego. Como siempre es un privilegio poder ser contemporáneos de un futbolista tan extraordinario.
เมสซี่ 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 เมสซี่ก็โรเมสซี่จ่าย มาให้กับเจอราร์ดนะครับเจอราร์ดใจเย็นเจอราร์ด
Y hoy nuevamente tenemos el placer de disfrutarlo sobre el terreno de juego.
เจอราร์ด เจอราร์ดเจอราร์ดพลิกพลิกพลิกมา ไปที่นี่เมสซี่มาเมสซี่มา double touch แล้วก็ปั่น
Se viene el envío, atención.
ไม่ติดบิด curler นะ
Impresionante el uno. ¡Qué pedazo de arquero!
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ถือว่าเป็นโอกาส ได้ส่องประตูอยู่
Messi hizo todo bien, nada que reprocharle, es todo mérito del arquero.
นะ ยกมาอย่างนี้ มงไปก่อนเอ้า เราลืมเปลี่ยน กอง หลังเลยโยฮันครับมา
Mete el cuerpo, traba y gana. Se queda con la pelota.
โยนครับมาเราเล่นช้าครับ วีเอล่า
Vieira.
จ่ายมาเจอราดปุ๊บเมสซี่เมสซี่เมสซี่
Messi.
เอา fake หลอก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 แล้วก็บีด curler โอ้โห
Gol, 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 gol.
ลูก นี้นะครับโคตรเท่นะ fake shot หลบแล้วก็มาบิด curler โค้งๆนะ อย่างสวยอ่ะทุกคนเขาให้ดูป่าวะไม่ให้ดูด้วยนะเดี๋ยว จบเกมเนี่ยผมเปิดให้ดู
Empieza a ganarse a los hinchas con su décimo gol desde su debut.
ลูกนี้สวย จริงลูกนี้สวยจริงกูทำได้ไงวะเนี่ย
¡Qué botinazo, qué zapatazo!
ตอนแรกบอกว่าจะบอกว่าเปิดตำราไม่ทันนะไม่รู้ว่าจะเล่นท่าไหนก่อน
Parecía que estaba viva la pelota, imposible adivinar la trayectoria de ese disparo.
จ่ายมา เอาวีเอ ล่าวีเอล่าวี
Es todo mérito del jugador, por la idea, por la ejecución, un verdadero golazo.
เอล่าทำไมมาสวิตไปหาตัวอื่นนะ เอาเซฟไปก่อน ครับนาซา เมื่อกี้เสียงดังมาหน่อยนะครับตบมือ
El Manchester United pega primero y se pone 1-0.
ดังโหข้างบ้าน ด่าแล้วมั้งเนี่ย โยนครับ ผมไม่ได้
Son los dueños del partido.
เกือบ
Tienen que mantener la concentración para sostener la ventaja.
เราต้องรีบปิดช่องทางการทำมาหากินของเขานะฮะ
Magnífico lo que hizo.
จ่ายมาได้เราก็เนี่ยเรียบร้อย ปิดก่อนปิดก่อน โหเขาตักอย่างเดียววะเน้นตักว่ะคิดว่า
Gran pase.
เป็นไอติมหรือไงในตักจังเลยเนี่ย
En el lugar y momento justos. Salvador.
ปึ๊บปึ๊บเมส ซี่วิ่งแล้วเมสซี่โอ้โหดู
Ibrahimovic el balón. Linda pelota, qué bien lo vio.
จังหวะการหาช่องนะครับ
Va a llegar.
จังหวะการหาช่องจังหวะการหาช่องมานี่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 แล้วก็บีสคือโอ้โหปัดอ่ะ
Atención que ya le pegó.
เขาปัดว่ะเขาปัดว่ะ
Despeja el peligro, al menos por ahora.
เขาปัดว่ะลูกนี้
Manchester United busca que corran estos últimos minutos del primer tiempo sin mayores sobresaltos.
เอาละได้เล่นได้เล่นได้เล่นแล้ว ไอหมอนี่ มาได้เล่นแล้ว เขาจ่ายได้ยกได้ยกเป็นยก กระตุกกระตุกแกลกกระตุกแกลก
Lindo pase por arriba.
สาดขึ้นมาครับ
Ese balón fue directo a las manos del arquero.
โยนครับมงมา ซาลาตันใช้ความหนา ปึ๊บเมสซี่ พักพลิก
La juega bien hacia adelante.
โอ้ยังเข้าทางอยู่นะ
Recuperan el balón. Nueva chance.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จ่ายมาโยนครับไม่เข้าไม่เข้าละ เฮ้ย
La juega larga.
ยกอย่างเดียวเลยว่ะ
A ver si llega.
มงมานาซานาซานี่ออกมาเคลียร์ดี
Va rechazando con ese pelotazo.
จังเลยครับ โอเคครับผมเกมแรกก็เราก็ได้สกอร์ใน
Señoras, señores, se concluye la primera mitad.
1-0 นะจากริ Lionel Messi นะโคตรสวยอะบิด curler ปั่นโค้งๆอะ ขอดูทีม ตรงข้ามอีกรอบนึงอะ
Ambos equipos se retiran al vestuario.
มันคาใจแบบมัน5
Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia sigue siendo mínima.
คนจริงเหรอมันเอากองหลังมาสำรองวะเนี่ย ยังมีกองเต้นะเอ้ยปรับขึ้นแล้วปรับขึ้นแล้วปรับ
Y Diego, ¿qué te pareció esta primera parte?
ขึ้นละ ปรับขึ้นละ
Manchester United jugó cómodo durante el primer tiempo, incluso antes de ponerse en ventaja.
น่ากลัวจริงน่ากลัว จริงทีมตรงข้ามนี้น่า กลัวจริง เราก็คงต้องเปลี่ยนเอาเฟอร์ดิ นานด์ลงนะฮะ
Ahora el rival va a tener que arriesgar más
ผมว่าเฟอร์ดินานด์จะแน่น กว่า
y eso puede generar espacios para el contraataque.
ไป
Un recurso que, como vimos, saben utilizar.
เอาบอกไปทีมตรงข้ามก็กดเหมือนกันเหมือนรู้อ่ะครับ
La diferencia solamente es de un gol.
ทีมตรงข้ามเหมือนรู้อ่ะ
Esperemos que el segundo tiempo traiga más emociones.
เรามาเริ่มกันต่อกับครึ่งหลังนะฮะ เกวินเดบอลจ่าย
Todo listo. Se acomodan los protagonistas y el complemento ya se está jugando.
ยกมาอีก แล้ว ยกมา อีกแล้ว เวียร่าเวียร่า
El Manchester United está ganando por la mínima diferencia.
เวียร่าโดนแซะนะฮะจาก แฟงรายการ กาลิเบลใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วก็สาดเล่นใกล้ๆก่อนใกล้ตรงไหนวันนี้อ่ะ ปึ๊บมิเชลที่อุ้ยเมสซี่วิ่งโอ้โหไม่ได้จ่ายซาลาตันเมสซี่จ่ายเมสซี่
Interviniendo para cortar ese avance
หาช่องแล้วว่า ขนาด off style นะครับเป็น playmaker นะแต่เราจับมายืน CF อ่ะ
Un poco de precisión al pase, pero la idea era buena.
โอ้โหใจ
Fútbol de posesión, mi querido Latorre.
ปึ๊บ ปึ๊บโดนละลูกนี้ผมว่าผมน่าจะโดน ครึงครึงครึงรายการครึงรายการครึงรายการครึงเราปิดก่อนปิดช่องทางทำมาหากินเขาก่อน
Cuestión de pasar la pelota y correr se equivoca.
รายการขึ้นมาสูงไหม เปล่า
Requiere
เอ้ยไม่ใช่รายการเดวีล่าโอ้
inteligencia, creatividad,
โอเค จ่ายมาครับ
paciencia y, por supuesto, jugadores de buen pie.
เมสซี่จ่ายปุ๊บเจอราด เมสซี่วิ่งนี้ วิ่งแล้วเราก็ซา เมสซี่วิ่งไปถึงไหนเลยนี่วะ
Bastoni lee bien la jugada y corta ese pase.
เขาเล่นบอลโยนเราก็ต้องเล่นบอลโยนของเขานะฮะ นั่นไง
No lo dejan ni respirar. Una marca pegajosa.
เอาแล้วหลุดไหมหลุดไหมยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะ
Haciendo sentir el rigor.
โอเคถือว่าสกัดได้ดี
Y no me parece mal. El fútbol es un juego de contacto.
เฮ้ย
Mientras no se les vaya la pierna de más.
นี่กับบอลโยนดีจังเลยโอเคติดไปก่อนนะติด
Férrea defensa, impenetrable.
บล็อกไปก่อนนะฮะ ซาลาตัน
Está haciendo lo que tiene que hacer.
No les queda otra que salir a buscarlo.
ซาลาตัน ซาลาตันให้เมสซี่เม สซี่
Ahora se va a poner más interesante.
เมสซี่เมสซี่แซมาเอาเมสซี่แซมาสวยเมสซี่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 
¡Qué buena esa!
นี่เราต้องเล่นเชิงหน่อยครับแบบแตะแล้วหยุดก่อนนะแต่งบอลว่าจะยิงฝั่งไหนนะจะยิงหลอกซ้าย
¡Que viva el fútbol magnífico!
อย่างคมนะครับผมโอ้โหเขาไม่ให้ดู อีกเสียใจ
Ya tienen una ventaja de 2 goles.
จังอ่ะ เอาละครับผม เมสซี่กดลูก2มาละ
Todo el mundo con esta jugada ya típica.
เควิบอยเควิบอยยกมา จังหวะนี้
Te ceden la iniciativa, te invitan a atacar.
เอาละเอาละเอาละ มันยิงสักใจเรียบร้อยโอ้โหยังเซฟนะฮะนะซายยังเซฟนะ
Es todo parte.
นี่ครับทุ่มจะเล่นสั้นไหมวิเหลือเชื่อ ลึกล้ำ แซะบอลไปดิ จ่ายมา ซาลาตันพลิกมาโยฮันคอย
Tiene el objetivo principal casi asegurado.
โยฮันคอยแตะแตะหลบหลบหลบ
Es probable que ya no quiera arriesgar más.
หลบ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 ก่อนดิจิตอลดิจิตอลจ่ายมาเจอราจ่ายให้กับเมสซี่ไม่ถึงนะครับผมโดนปิด
Muy atento para bloquear el pase.
เอาโดนปิดแล้วไงเมสซี่วิ่งทะลุไหม
Si el pase es bueno, puede ser.
บอล
No, no fue bueno.
ซาลาตันโฉบซะหน่อย
Marquinhos.
ปึ๊บเอาแก้มือเมสซี่
Toca el equipo, qué bárbaro.
พลิกไม่ได้นะฮะโทนี่อดัมอ่านทางบอลได้ดีจัด
El Manchester United juega con el reloj a su favor.
หรือว่าผมมั่ววะ พ
Gana por 2
ลิกจ่ายเฮ้ยยกว่ะ
y estamos llegando al final del partido.
เหลือเชื่อ เฮ้ยถ้ายกบอลนี่มันหนีได้อย่างนี้เลยเหรอวะ
Si meten una buena contra puede terminar en gol.
ใช่ไหม ปึ๊บชิง ชิงมาเมสซี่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 ยิงปึ้งลูกโอ้โห อย่างแรงอย่างคมอ่ะโป้งโป้งอ่ะ
Uno más y van.
ตอนนี้เมสซี่ก็ ของผมก็กดแฮตทริกไปที่เรียบร้อยนะฮะ
Y esto es una fiesta de goles. Y sí, ¿quién si no él?
เอาว่า 86 นาทีว่ะอีกสักลูกจะเป็นอะไรไป
Triplete, hat-trick y pelota a casa para este fenómeno del fútbol.
อีกสักลูกจะเป็นอะไรไป อ้าวอีกสักลูกจะเป็นอะไรไปซาลาตันชี้ไม้ชี้มือแต่ส่งให้โยฮันครับเฉยเลยนะครับตัวผม
Adentro del arco.
Fue midiendo al arquero y remató en el momento exacto, de manual.
มา ยกให้กับเมสซี่ ไหม โอ้เมสซี่
Y con este gol
ยกให้ถึงเมสซี่ไหม
llega a 3, ni más ni menos.
ผมยกให้กับเมสซี่นะฮะ
Los defensores no quieren ni mirarlo.
แต่บอลไม่ถึงนะแต่เขาก็ยังพยายามกระโดดหม่ง
Lo volvió loco durante
อ่ะ โหแบบความทุ่มเท
El pitazo del árbitro final.
ความพยายามอ่ะดูดิ
Impresionante.
แล้วใครเอาบอลกลับบ้านก็คิดดูเอานะ
Sensacional. Gritan, alientan. Es una verdadera fiesta del fútbol el estadio, pero no hay más tiempo.
ดูเอานะ ไอ้บ้า เอ้ย
Se ha terminado el partido.
เอาบอลกลับบ้านไปหนุนก่อนแล้วอ่ะไอ้หนุ่มวัยรุ่นคน นี้
Jugaron con autoridad. Fue una actuación extraordinaria.
แล้ว ดูโอกาสยิงนะครับผมโอกาสยิง 5 นะฮะ
Una fiesta de fútbol y de goles.
เข้ากรอบ 5นะครับผม
Los hinchas están agradecidos.
ฟาวหรืออะไรอย่างนี้ก็ศูนย์นะเตะมุมไม่ เอาอะไรทั้งนั้นนะ
Messi, el dueño del partido, el dueño del espectáculo.
โอกาสเปอร์เซ็นต์ครองบอลของผมก็ 46นะฝั่งตรงข้าม 54นะถือว่าโอเคโอเคโอเคอยู่
Hoy otra vez la rompió. ¿Qué comentarios tenés del encuentro para hoy, Diego?
นี่ดูจังหวะ แรกก่อน ดูจังหวะแรกก่อน
La clave de este triunfo estuvo en el trabajo defensivo.
เลี้ยงมา เลี้ยงมาล้อ หลบล้อหลบแล้วก็ บีส curler อ่ะโอ้โห
Los de atrás se mostraron muy sólidos y el arquero respondió cada vez que lo exigieron.
ขอดูอีกทีได้ปะ ลูกนี้มันสวยจริง
Sí, señor, estoy de acuerdo.
คือแบบ เอ๊ะฉันจะยิงลูกนี้แต่ฉัน fake shot มาไง
Señoras, señores, amigos del fútbol, en nombre de todo este equipo, muchas gracias por su compañía.
แล้วก็แบบปั่น โค้งๆอ่ะประตูยัง งงเลยว่ามันมาได้ไงวะ เนี่ย
Hasta el próximo partido.
โหคมจริงฮะ
Buenas noches.
คมจริงๆคมยังจังลูกนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบิด curler โอ้โหแต่ประตูปัดได้นะ สวยจริงโคตรเก่งโคตรผิวอ่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนโอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิว Lionel Messi 110 นะครับ โคตรเก่งอ่ะจับมายืน CF มาเนี่ยทั้งที่ตำแหน่งเขาเป็น Playmaker นะทุกคนเนี่ยโอ้โหดิ ตำแหน่งเขาเป็น Playmaker นะแต่ผมเอามายืน CF แบบ off style อ่ะแต่หาช่องวิ่งหรือแบบยิงโคตรดีโคตรคมอ่ะผมเล่นไปแล้ว9 เกมเลยทำประตูไปแบบยิงประตูไป12 ลูกอ่ะเวอร์ขนาดไหนอ่ะดูค่าจบสกอร์เขาดิ 90 นะ จบสกอร์นี่90 นะไม่ได้สูงนะแต่คมเฉยอันนี้อะไรอ่ะงงอ่ะไม่เข้าใจงงอ่ะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็ เมสซี่ถือว่าแบบสุดนะครับถ้าใครยังไม่จัดแล้วมีงบประมาณที่สูงมากๆก็แนะนำให้จัดนะครับแต่มันเยอะไปหน่อยนะ250/250 พอๆกับกาเลตเบลเมื่อปีก่อนเลยเนาะ เมื่อปีก่อนก็จะมีแพ็กกาเลตเบลมา107ก็ทุกคนที่มีก็ยังใช้อยู่นะถือว่าก็เป็นตัวเก่งตัวบั๊กนะทั้งเร็วทั้งแข็งทั้งสูง เมสซี่ปีนี้ผมบอกเลยว่าสุดจริงค่า overall ก็สูงนะครับผมเป็นตัวที่2ที่สูงที่สุดในเกมนะเพราะตัวแรกเป็นซาราตันอิบราฮิโมวิชนะโอ้โห เก่งตาม stat อะพูดได้แค่นี้แหละเก่งตาม stat ครับผมใครยังไม่จัดแล้วมีงบประมาณที่จะจัดแนะนำให้จัดนะฮะคุ้มจริงการ์ดก็เท่ดูดิการ์ดก็เท่ การ์ดก็เท่ครับเป็นแบบไอ้หนุ่มผมยาวอ่ะคิดดูเอาเลี้ยงแบบผิวๆอ่ะแบบ เหมือนแบบสมัยตอนที่เขาหนุ่มๆอ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปรีวิว Lionel Messi ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อยู่ในรูปนี้แหละ ลุ้นเอา <laughs> ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย